สวัสดีครับผม สวัสดีมิตรรักชาวสองล้อทุกท่านนะครับผมวันนี้จะมาอัปเดตนะครับวิกเตอร์กันต่อเนื่องเลยแล้วกันนะครับผมก็วันนี้ได้อะไรมาแล้วนี่มี อะไรบ้าง เดี๋ยวเอาให้ดูกันเลยนะครับผม ตัวนี้จะเป็น หม้อน้ำนะครับผมหม้อน้ำ open แล้วก็ สาย ถัก อ๋อนี่เป็นฝาถังนะครับผมฝา KTM ครับผม เกียร์โยง นี่ ตัวหนา นะครับผม ของ DKT นะครับผม อะไรเขาเรียกอะไรมือลิง นะครับผม ของหนุ่ยนะครับผม แล้วก็ ออฟลัน นะครับผม สายหม้อน้ำ โอเค ก็จะมีสายน้ำมัน แล้วก็ กรอง เบนซินนะครับผม โอเคก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ ผมด้วยนะครับผม โอเคไปแล้วงั้นเราไปใส่กันเลยครับผม Let's go โอเคนะครับนะเดี๋ยวเรามาใส่มือลิงกันก่อนเอ้ยไม่ใช่เรามาใส่เกียร์โยงกันก่อนเลยนะครับผม
นี่มันจำดำนี่นะป๊า ป๊า นี่
จ้า
นี่จี จากบ้านแล้ว เราไปจากบ้านมันไม่รู้แต่ จากบ้
มา โอเคครับผมนี่แล้วก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับเกียร์โยง นี่ มีตัวประคองเกียร์ด้วยนะครับผม เป็นเกียร์โยงตัวหนานะครับของ DKT นะครับตัวนี้ เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ นี่ประมาณนี้ โอเคงั้นเราไปต่อด้วยหม้อน้ำกันเลยครับผม โอเคนะครับผมก็ใส่หม้อน้ำเรียบร้อยแล้วมาเดี๋ยวมาดูกัน นี่นะครับผม ตัวนี้เป็นหม้อน้ำโอเพนนะครับหม้อน้ำอันเล็ก นี่ โอเคนะครับผมก็จะได้ประมาณนี้ เนี่ย เกียร์โยง หม้อน้ำแล้วก็ ฝาถัง ก็มีออฟรันนะครับผม โอเคนะครับผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยว ถ่ายให้ดูว่ามีอันไหนบ้างที่เราเพิ่มมานะครับก็มีนี่ เกียร์โยงนะครับผมของ DKT นี่ดูฝั่งนี้ นี่ตัวนี้ อันนี้ของ DKT นะครับเป็นเขาบอกเป็นตัวหนามันจะมีอุปกรณ์ครบเลยมีพยุงเกียร์ด้วย แล้วก็ ฝาถังนะครับผม นี่ฝาถัง แล้วก็ หม้อน้ำ แล้วก็สายถักนะครับผมหม้อน้ำตัวนี้เป็นหม้อน้ำ open เขาบอก open นะครับผม ก็อะไรอีกไม่มีอะไรแล้วแค่นี้แหละ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็พอจะเป็นเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับผม
DJ Ravi Jafar.